นี่เธอรู้ไหมถ้าชาเลตโตขึ้นอ่ะฉันอ่ะจะยึดห้องไทดัสเป็นห้องส่วนตัวของชาเลตเลยและฉันจะ makeover เป็นบาร์บี้ ไทดัสไม่ใช่ของหนูนะ
ไม่ใช่ของหนูนะเนี่ย อย่าทำแบบนี้สิลูก
เป็นพี่อะไรอ่ะทำไมต้องทำตัวแบบนี้ด้วยอ่ะไทดัส สวัสดีค่ะ นี่ไทดัสน้องกำลังหลับเนี่ย you อ่ะไปเล่นที่อื่นสิ ไม่เล่นไม่เล่นแม่จะดูน้องอยู่เนี่ยทุกคนเอาน้องหลับเนี่ย นี่ไทดัสไม่ต้องไม่ต้องน้องจะหลับน้องจะหลับนี่ไทดัสอ่ะเป็นพี่แล้วอ่ะทุกอย่างอ่ะต้องเกรงใจน้องแล้วเนี่ยน้องหลับอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอเงียบแม่บอกให้เงียบ อะไรเนี่ยเล่นคนเดียวเลยเดี๋ยวแม่จะเอาน้องไปนอนก่อน
No, you. Oh, you, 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 you.
โหยไทดัสไทดัสก็ใส่คนเดียวสิลูกอ่ะมีน้องสาวแล้วนะ โอ้ยแม่จะต้องเอา นี่แม่จะต้องเอานมให้น้องกินยูก็ใส่คนเดียวสิใส่คนเดียวได้แล้วอ่ะนั่งลงแล้วก็ใส่เองสิ โอเคโอเคใส่ใส่ใส่ ใส่เลย ยู ทุกวันอ่ะไม่เห็นใส่เลยอ่ะ ไทดัสเดี๋ยวยูอ่ะปิดประตูด้วยนะ โอเคบาย
อ่ะ อ่ะ นี่ไทดัส ไทดัสเธอมาทำอะไรที่เนี่ย เออชาเลตอยู่ไหนอะลูก อ๋อชาเลตอยู่ในบ้านงั้นงั้นเดี๋ยวป้าไปหาชาเลตก่อนนะ น้องชาเลต ชาเลต
โอ้ยเธอมาหาชาเลตเหรอ
ใช่ นี่ฉันอะกำลังจะเอาชาเลตนอนอะนี่ดูนะ
เธอดูสิใส่ เสื้อสีชมพูอ่ะฉันว่า
น่ารักน่าชังโอ้นี่เมื่อกี้ฉันเจอไทดัสอยู่หน้าบ้านอ่ะ
โอ๊ยปล่อยเขาเหอะเนี่ยเป็นพี่คนโตอ่ะเขาอ่ะจะต้องช่วยเหลือตัวเองและเนี่ยยิ่งมีน้องแบบเนี่ยฉันจะดูพี่คนโตก่อนไม่ได้หรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะไทดัสอะเป็นผู้ชายยังไงอ่ะเราอ่ะก็ต้องใส่ใจผู้หญิงก่อนใช่ไหมล่ะเนี่ยเธอดูสิอะจึกอะจึกจึกจึกอาลาตูมาอุมุกมุงมุงอาลุมตูมุกอุ้ยนี่ฉันว่านะชาเลตอ่ะน่ารักกว่าตอนไทดัสอะเด็กๆอีกนะเธอ
ใช่เพราะว่าเป็นผู้หญิงไงดูสิจะแต่งตัวยังไงก็ได้มันน่ารัก
ใช่ นี่เธองั้นอ่ะชาเลตอ่ะก็ให้อยู่ตรงนี้นั่นแหละไปหาอะไรดื่มดีกว่าไป ไทดัสไม่ได้นะ ไทดัสไทดัสทำอะไรน้องอ่ะนี่ยูอ่ะล้างมือหรือยังเนี่ยจะมาจับน้องอ่ะล้างแอลกอฮอล์หรือยังอ่ะนี่ถ้าน้องอ่ะสีเสื้อหนูตกใส่ของน้องอ่ะเดี๋ยวของน้องจะเปื้อนนะ
ใช่
นี่ไทดัสออกไปไกลๆก่อนเดี๋ยวแม่จะดูชาเลต
ออกมาอยู่ตรงนี้ก่อนมานี่มาอยู่ตรงนี้
เออเดี๋ยวแม่จะดูชาเลตอุ้ยเป็นอะไรไหมคะลูกโอ้ยตุ๊กตาอยู่นี่นะคะ อุ้ยเธอฉันว่านะชาเลตเนี่ยน่าช็อกน่าช็อกน่าช็อกมากเลยอ่ะเนี่ยถ้าแจ็คกี้อ่ะมาเห็นชาเลตเอ้ยจับไม่ได้นะคะ นี่อ๋อชาเลตไม่มีอะไรแล้วนะคะ โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือเกิน เอาตุ๊กตาของน้องไปช่างมันเนาะเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่
ยิ้ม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 
เป็นพี่เอาทำไมของน้องอ่ะงั้นน่ะเล่นตรงนั้นคนเดียวเลยนะ งั้นน่ะฉันน่ะจะถ่ายรูปเธอนะอุ้ย หนึ่งสองเช็ค หนึ่งสอง เดี๋ยวกันนะถ่ายรูปฉันน่ะจะลงอินสตาแกรมนะ โอ้ยเธออุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะอือหือ
ใช่
บ่มีหยังดอกคนนอกสายตา
เฮ้ย ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ อ๋ออุ้ยจักกี้ของใครอะไทดัสเหรอ
โอ้ย ไม่ใช่ฉันซื้อมารับขวัญชาเลตไงนะจ๊ะ นี่จ้ะอุ้ยข้างในอะ
โอ้ยเธอ
ฉันอะเตรียมไปเยอะแยะเลยล่ะฉันเลือกไม่ถูกฉันก็เอามาหมดเลยอะ
เหรอ
ประมาณแปดแสนตัวอ๋อให้ดัดไม่ใช่ของหนูนะจ๊ะอันเนี้ยของเอ้า
ไทดัสเนี่ยหนูจะนั่งบนตักแม่ไม่ได้นะเป็นพี่อ่ะต้องให้ให้น้อง
เอ้า โอ้โหโอ้โห อันนี้ไม่ใช่ของหนูนะ
เอ้า
เอ้า
นี่เธอฉันซื้อของมาให้หลานน่ะ
เอ้า โอ้ยดูสิซื้อของมาเยอะแยะเลยอะ
ของให้ชาเลต
อ้าว เอ้
โอ้ย
ยอันนี้ชุดเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น่ารัก ไทดัสไม่ใช่ของหนูนะ
ไม่ใช่ของหนูนะเนี่ย
ให้ได้อย่าทำแบบนี้สิลูก นี่มันของน้องนะ ไม่สนใจใยดีเลยเลยอะ
เป็นพี่อะไรอ่ะทำไมต้องทำตัวแบบนี้ด้วยอ่ะไทดัสนี่แม่บอกว่าทุกอย่างอ่ะเป็นของน้อง น้องน่ารักกว่า
มาปล่อยให้ไทดัสเขาแกะของขวัญ
ฉันอ่ะแกะชุดนี้ดีกว่าเราอ่ะ
อ้าใช่
ค่ะ
มา
อ้าวเฮ้ยน่ารักอ่ะแจ็คกี้
หวานมาก
โอ๊ยเฮ้ยชาเลตต้องน่ารักแน่ๆเลยอ่ะดูสิคะไทดัสนี่ไม่ใช่ของลูกนะของน้อง
โอ้ อะไหนไหนก็ อ่ะช่วยแกะแล้วกัน
แกะเลยงั้นอ่ะเดี๋ยวก็รู้แหละว่าไม่ใช่ของตัวเองเพราะว่าเธอ ซื้อให้แต่ชาเลตใช่ไหม
ใช่มีแต่ของชาเลตทั้งนั้นแหละ แทมแทม แทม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 
โอ้ my god แจ็คกี้นี่เธอซื้อเยอะขนาดนี้เชียวเหรอ
ใช่
เนี่ยอุ้ย Powerpuff Girl Powerpuff Girl
แล้วก็
น้อย Oh my god
ต้องแครอท แล้วก็มี
โอ้โห
มีมีกุ๊กไก่
โอ้โห
แล้วก็มี
อุ้ย
นี่
เนี่ยชาเลตต้องชอบตัวนี้แน่ๆเลยอ่ะ
มีโดนัทดักด้วย
โดนันด็อกโดนันดัก
และแล้วก็หัวใจสำหรับไว้นอนหัวใจอะไม่ใช่ห้องนอนให้ไม่เคยใส่ก็ลงไม่ได้มี
อ๋อจ้า อ้าว ไม่ใช่บ้านนอนอ้าวอ้าว หนึ่งสอง
สองสาม
อ้าว หุย นี่ชาเลตนั่งเลยค่ะลูกอ่า โอ้โห อุ๊ยเข้ากันมากเลยน่ะดูสิคะ
ดูสิ
เอ้ยน่ารัก
ดู
ไอดัสอันเนี้ยของน้องนะไม่ใช่ของหนูและเนี่ยสีมันเป็นสีชมพูไม่ใช่สีผู้ชายนะ อ่ะอยากเล่นก็เล่นคนเดียวสิคะ โอ้ยเธอเธอจะถ่ายรูปไหมโอ้ยแต่ว่าฉันชอบมากอะเธอว่าไงอะ
นี่น่ารักอะ
ฉันอะก็ชอบนะแต่ฉันสงสารไทดัสจังเลยอะโธ่ฉันลืมซื้อมาให้หลานน่ะ
สงสารทำไมล่ะเนี่ยเธอดูลูกฉันก่อนเนี่ยมันดื้อจะตายถ้าไม่ดื้อนะฉันก็คงให้เธอซื้อแหละและที่สำคัญอะของเขาว่ามีเยอะละเกิดก่อนแล้วก็มีเยอะเนี่ยตรงเนี้ยยังไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ยแต่ว่านี่เธอรู้ไหมถ้าชาเลตโตขึ้นอ่ะฉันอ่ะจะยึดห้องไทดัสเป็นห้องส่วนตัวของชาเลตเลยและฉันจะ makeover เป็นบาร์บี้
เธอ มันต้องสวยมากแน่ๆเลยอ่ะฉันอะอยากอยู่อ่ะ <laughs> งั้นเราอะไปดูทำเลกันดีกว่าไหมว่ามันจะเป็นยังไงอะเธอ
ไปด้วยไปด้วย
อ่ะไทดัสไปด้วยกันไหม
อ๋อไทดัสจะกินข้าวใช่ไหมอ๋อซีเรียลแล้วก็นี่นมนะโอเคแล้วก็เนี่ย โทรศัพท์ส่วนตัวของยูกินคนเดียวนะแม่จะต้องไปดูแลน้องอุ้ยน้องร้องแล้วเดี๋ยวแม่จะไปก่อนนะดูคนเดียวกินคนเดียวนะ คลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์คาแชคาอะคาแชคา อะไรนะกลงกลงนางหมดกลงกลงนางหมดมันข้าวัว อะไรอะไทดัส โอเคโอเค เนี่ยงอแงทำไมอะไทดัสนี่ เราอะจะต้องคุยกับแม่หน่อยนะทำตัวแบบนี้อะไม่ดีนะ อย่าเมินแม่สิ รีบกินแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องคุยกันนะโอเคหรือเปล่า โอเคงั้นอ่ะแม่ไปรออยู่หน้าทีวีนะ เสร็จแล้วตามมาล่ะ โอ้ยนี่ไทดัสอย่าน้อยใจเลยนะแม่ก็รักลูกทั้งสองคนนั่นแหละยูอ่ะต้องเข้าใจก่อนนะว่าน้องอ่ะยังตัวเล็กอยู่น้องยังดูแลตัวเองไม่ได้แม่รักลูกทั้งสองคนนั่นแหละใครล่ะจะไม่รักลูกอ่ะเนี่ยน่ารักน่าชังขนาดเนี้ยอะไรจุมอะหาอย่างงอนเลยนะ โอ้ยแม่รักลูกนะ โอ้ยดูสิ ดูสิชาเลตก็รักลูกนะคะอาจับมือน้องหน่อยอาจับมือพี่หน่อยอาตึมตึมตึมอาตึมตึมตึมเราอะรักกันเนาะ เย้ เย้ โอ้ยเห็นไหมเรารักทุกคนนั่นแหละ ขอบคุณนะงั้นมูมูแอะแอะก่อนมูมูก่อนมูมู